อะไรเกี่ยวกับนายใหญ่นี่ต้องถึงผมจนได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องให้อาจารย์ช่วยตีความหน่อยค่ะ
ใช่ใช่อาจารย์โอ้โหหายคุณทักษิณหายไปนานมาก
ครับผม ครับ
อืม
นะคะแล้วก็ไปปรากฏตัวอยู่ในงานวันเสาร์งานทอดกฐินนะคะที่วัดทุ่งครัวค่ะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามถามหลายเรื่องแล้วท่านก็ตอบแทบจะทุกประเด็นนะแล้วประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเด็นที่กำลังเป็นปัญหารุมเร้าทุกทิศทุกทางจริงๆนะคะ
ครับผม ครับ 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 ครับผม
ถอดรหัสการเคลื่อนไหวในครั้งนี้หน่อยอาจารย์
ครับ
การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นยังไงสะท้อนถึงอะไรยังไงบ้าง
ฮะคือตอน ครับผม ครับคือตอนนี้นี่ต้องยอมรับว่าเจอศึกหนักสำหรับนายกนายน้อยนะครับจะเรื่อง
ค่ะ
MOU จะเรื่องชั้น สิบสี่ จะเรื่องโน่นนี่นั่นและที่สำคัญก็คือว่าสถานการณ์ที่เจอเนี่ยนะครับมันก็เอื้อประโยชน์ทำให้สีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็ขี่คอนะครับได้ได้อย่างสบายใจนะครับอย่างวันนี้ไปที่เกาะกูดเองเนี่ยนะครับก็มีสื่อมวลชนก็ถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินเกี่ยวกับเหตุการณ์วันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ อืม
นะครับคุณอนุทินท่านก็บอกท่านไม่ได้อยู่กินมาม่าด้วยอ้าว <laughs> สงสัยท่านจะกลัวเป็นโรคอ่าสงสัยท่านจะไม่ค่อยชอบกินเส้นไหมฮะท่านบอกว่าท่านกลับไปก่อนนะครับประเด็นคืออย่างนี้ครับประเด็นคือว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้านายใหญ่ไม่ออกมาแสดงศักยภาพว่ายังมีคนรักยังมีคนศรัทธายังมี
ค่ะ
เอฟ ซี แล้วก็นะครับเกมการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับก็ก็น่าจะถูกรุกไปมากกว่านี้
อืม
นะครับดังดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่นายใหญ่จะต้องส่งสัญญาณให้กับสังคมการเมืองได้เห็นก่อนว่าเฮ้ยขอโทษนะครับผมยังอยู่นะเว้ยกรูยังอยู่กรูยังไม่ไปไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วด้วยศักยภาพฝีมืออย่างนายใหญ่เนี่ยนะครับก็เชื่อมั่นว่าน่าจะทำให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ต้องเอ่อมีความยับยั้งชั่งใจเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะหยุดในการจะบทขยี้นาย
อืม
นายใหญ่นะครับแต่อย่างที่ผมเคยเรียนคุณอุ้มกับคุณเก๋แล้วว่านายใหญ่เนี่ยนะครับเป็นคนมีประสบการณ์ทางการเมืองสูง
ค่ะ
นะครับผมขอเรียนย้ำว่านอกจากการเมืองจะรบกันบนโต๊ะที่เราเห็นแล้วเนี่ยนะครับสมรภูมิใต้โต๊ะนายใหญ่ก็เตรียมทีมงานเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นแล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่หายหายไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าเออถ้าตัวเองเงียบแล้วเนี่ยนะครับอย่างอื่นก็น่าจะดีขึ้นสำหรับนายกนายน้อย
อืม
นะครับแต่ที่ไหนได้นะครับพอยิ่งเงียบนะครับนายน้อยก็ก็ยิ่งโดนกระหน่ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจึงเป็นความจำเป็นของสถานการณ์ที่นายใหญ่ก็ต้องออกมา
อืม อืม
โชว์พาวนะครับแล้วก็แสดงความมีฤทธิ์มีเดชที่ตัวเองมีอยู่นะครับซึ่งรวมถึงการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดอุดรธานีที่จะมาถึงในวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องของเลือกนายกอบจ
ครับ ครับ
กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นที่บอกว่าไปกินมาม่ากันมาม่าอร่อยดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันเหมือนกับเป็นการไปสอดรับกับที่คุณธีรยุทธ์ได้ร้องเอาไว้หรือเปล่าคะว่ามันเหมือนรับมาครึ่งหนึ่งแล้วว่าไปเจอกันจริงๆ
ครับผม
อืม
ครับ ผมถึงเรียนไงฮะว่าเกมเกมนี้นะครับถ้าถ้าเราติดตามนายใหญ่สไตล์มาเนี่ยนะครับนายใหญ่สไตล์เนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความมั่นอกมั่นใจในการประกาศในการเดินหน้าสู้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่านายใหญ่ทำหงอหงอนะครับทำเป็นจ่อยจ่อยทำเป็นเสื่องเสื่องทำเป็นซึมซึมเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับนายใหญ่ก็รู้เกมเกมนี้ดีว่ามันมันไม่น่าจะไปได้
อืม
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต้องออกลูกแข็งแรง
อืม
การออกลูกแข็งแรงกรณีนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนคุณเก๋กับคุณอุ้มนะครับผมขอเรียนย้ำว่า
ค่ะ
อย่าไปคิดว่านายใหญ่นะครับเขาจะเล่นเกมบนโต๊ะเป็นอย่างเดียว เกมใต้โต๊ะเขาก็เล่นเป็น
ค่ะ
อืม
นะครับเขารู้ขั้นตอนขององค์กรอิสระดีครับว่ากระบวนการในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็รู้มากพอแล้วเขาก็มีทีมงาน ที่มีประสบการณ์มากพอนะครับที่จะดำเนินกลยุทธ์ทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดิน
อืม
นะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่จะต้องออกมาประกาศให้สังคมและ เอฟ ซี เห็นคือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับนายใหญ่ไม่กลัว
อืม
นะครับเพราะถ้านายใหญ่บอกว่ากลัวจนล้นลานนะครับ เอฟ ซี หรือคนอื่นก็เสียขวัญหมด
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่กลัวเว้ยมีอะไรเปล่า
อืม
นะครับ
อืม
ในเมื่อคุณในเมื่อคุณไล่ฟาดผมได้ผมก็มีเกมจะไล่ฟาดคุณได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นนายใหญ่สไตล์เขาแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ค่ะอาจารย์กำลังจะมอง
อืม
ครับ
ว่า เอ่อ การออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็น่าจะเหมือน เหมือนช่วยในเรื่องของการคลายเรื่องของแรงกดดันอย่างนี้ทั้งตัวคุณทักษิณเองแล้วก็ตัวทาง เอ่อ ทางฝากฝั่งของ ของตัวคุณอุ๊งอิ๊งด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รัฐบาล อืม
คือผมจะเรียนคุณเก๋กับคุณอุ้มอย่างนี้ครับคือสถานการณ์แบบนี้นะฮะถ้า ถ้านายใหญ่เนี่ยนะครับออกอาการ ออกอาการกลัวเนี่ยนะครับ เอฟ ซี หรือองค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยมันขวัญเสียหมด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในฐานะเจ้าของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งจะซึ่งเป็นเป้าหมายในการโดนยุบพรรคเดียวนี่แหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคุณพ่อของนายกนายน้อยด้วยเนี่ยมันออกอาการมันออกอาการกลัวไม่ได้ นะครับ
อืม
อืม
งานนี้นะครับก็เดินหน้าเข้าสู้อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับนายใหญ่ยึดคติว่าไม่เข้าถ้ำเสือแล้วจะได้ลูกเสือได้ยังไง นะครับเราลองคิดดูว่าถ้าวันนี้นะครับนายใหญ่ท่านให้สัมภาษณ์ไปอีกทางหนึ่งไปบอกว่าโอ้ยผมพอแล้วการเมืองเลิกเล่นกับผมทีเถอะผมยอมหมดแล้วผมจะโน่นจะนี่ผมสำนึกแล้วอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหงานเนี้ยแล้วพรรคเพื่อไทยจะเหลือที่ยืนอะไร
ค่ะ
นะครับวันนี้เราได้เห็นพรรคเพื่อไทยตั้งเกมสู้ไหมครับวันนี้ต้องตั้งเกมแบบพร้อม พร้อมบวกกับทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยจะมีประชุมใหญ่นะครับประจำปีของพรรคเพื่อไทยก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบที่เมืองทองธานี
ค่ะ
นะครับแสดงให้เห็นศักยภาพเลยว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยไม่กลัวใครทั้งนั้น
อืม
นะครับส่วนลึกๆแล้วเนี่ยนะครับจะกลัวหรือหรือว่าไม่กลัวนะอีกเรื่องนึง
อืม
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ เอฟ ซี และเครือข่ายเห็นก็คือว่าต้องไม่กลัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมผมผมเรียนตรงๆนะครับจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเอามา มายกเปรียบเทียบแต่เพื่อให้เห็นภาพง่าย เราเคยเห็นกรณีบอสทั้งหลายของ The Icon ไหมครับโดยเฉพาะบอสบอสบอสเบอร์หนึ่ง
ค่ะ บอสพอล
นะครับที่บอสเนี่ยท่านไม่ขอประกันตัว
อืม
นะครับคือมันก็ต้องมันก็ต้องเดินเกมกันแบบนี้เหมือนเหมือนกัน นะครับคือคือยิ่งไปทำกลัวนะครับบรรดาเครือข่ายลูกข่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็ยิ่งเกิดอาการขวัญเสีย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นแล้วก็ต้องออกประเด็นก็ต้องออกอาการเลยว่าไม่กลัว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยรูปธรรมหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าก็ก็ไม่ต้องขอประกันตัว
ค่ะ
ลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม
อาจารย์มองว่านี่เป็นการเดินเกมแบบโชว์สตรองแต่คราวนี้เนี่ยอีกมุมหนึ่งคือคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะคะท่านออกมาบอกว่าท่าทีแบบเนี้ยมันเป็นมันเป็นท่าทีที่ดูเหมือนลำพองแล้วก็ไม่ไม่ได้สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน
ครับ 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 ฮะ
แล้วมันเหมือนกับเป็นการไป
ฮะ
ไปไปบั่นทอนบารมีของลูกสาวซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นการทำลายภาวะผู้นำของคุณแพทองธารซะเองตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะกับความเห็นแบบนี้
ครับ ครับผม ครับ ครับผมไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า พ่อลูกกันเนี่ยนะครับไม่มีโกรธกันหรอก
ค่ะ
นะครับเมื่อวานนายกนายน้อยก่อนขึ้นเครื่องบินไปประชุมเอเปกก็ออกจะชื่นชม
อืม
อืม
นะครับที่ที่นายใหญ่บอกว่าเป็นนายกที่ปรับตัวได้เก่ง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนนอกครอบครัวเนี่ยอย่าไม่ต้องไปสนใจฟังหรอกครับคือความเห็นคนนอกครอบครัวมันจะสู้ความสัมพันธ์ความเข้าใจคนในครอบครัวได้ยังไง
ค่ะ
อืม
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเกมทุกเกมเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับนายใหญ่เนี่ยจะออกอาการถอดใจไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็จะต้องแสดงอาการนะครับว่าเอ้ยพร้อมสู้พร้อมพร้อมสู้พร้อมบวกทุกคน
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ ไม่แสดงความเข้มแข็งเนี่ยนะครับแน่นอนครับ บรรดาเครือข่ายผู้มีอำนาจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับวันนี้เขาก็พยายามจะไปบิ้วพรรคสีน้ำเงินขึ้นมาเบียดมาลดหายใจเออมาหายใจลดต้นคอพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยไปทำหงอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของพรรคอย่างนายใหญ่ไปทำหงอเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าไปเพิ่มโงเห้งให้กับพรรคสีน้ำเงิน
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนายใหญ่ต้องออกลูกแข็งแรงพรรคเพื่อไทยต้องออกลูกแข็งแรงเพื่อให้ขั้วอำนาจอนุรักษ์นิยมเห็นว่าเฮ้ยเขายังยืนหนึ่งในขั้วนี้นะเว้ย
อืม อืม
อืม
สีน้ำเงินอย่าบังอาจมาทาบบารมี
ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่นายใหญ่จะต้องแสดงออกมาแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าพรรคเพื่อไทยสูญเสียการนำในขั้วอนุรักษ์นิยมเมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่านายใหญ่ก็หมดที่ยืนทางการเมืองเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะแสดงว่าหลัง
อืม
ครับ
จากนี้นะคะ ก็จะเห็นคุณทักษิณเดินหน้าเดินสายแบบต่อเนื่องแบบรัวๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณเก๋ซึ่งผมพูดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว นานผมคิดว่าผมพูดเรื่องนี้เกินสามเดือนมาแล้วผมบอกว่าต่อไปนี้เราจะได้นะเห็นนายใหญ่นะครับขึ้นเวทีหาเสียง
อืม
ให้กับการเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้เห็นที่จังหวัดอุดร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วล่าสุดก็ทราบกำหนดการว่าก็จะไปสุรินทร์
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีไปจังหวัดอื่นต่อ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือสิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียนย้ำนะครับว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับนายใหญ่นะครับแกปอดแหกไม่ได้
อืม
นะครับยังไงก็ต้องเดินหน้าฟัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็สองเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะปรามพวกสีน้ำเงินซึ่งขี่หนักเหลือเกิน
อืม
ขี่คอหนักเหลือเกินเอามือตบกระบาลอยู่ทุกวันเนี่ยพัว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 เนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ยฉันเป็นเพื่อไทย
อืม
กับข้าเนี่ยเป็นคนมีฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดชนะเว้ยสู้ได้แล้วก็สู้ได้ดีด้วยเหนือกว่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามนะครับเพื่อจะเป็นทางเลือกเดียวของอนุรักษ์นิยมในการไล่ฟาดพวกสีส้ม
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะนายใหญ่ทราบดีเพราะว่าศัตรูหลักของพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยคือพวกสีส้ม
อืม ค่ะ
อืม
นะครับตราบใดที่พวกสีส้มนะครับยังมีลมหายใจเนี่ยอนุรักษ์นิยมยังนอนไม่หลับครับ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นก็ต้องใช้บริการนายใหญ่ในการไล่ฟาดพวกสีส้มนี่แหละถึงจะเอาอยู่นะครับ
โอ้ ค่ะ แสดงว่าสนามการเลือกตั้งอบจที่อุดรที่สุรินทร์หรือการเลือกตั้งอบจท้องถิ่นครั้งใหญ่ที่ใกล้ๆจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ก็ต้องดุเดือดพอสมควรนะ
ครับ
ถ้าฟังแบบนี้วัดบารมีกันพอสมควรเลยนะคะอาจารย์
แน่นอนครับคุณเก๋คุณอุ้มผมเรียนย้ำนะครับยิ่งสีส้มแพ้หลุดลุ่ยเท่าไหร่นะครับมันจะเกิดความหลอนในจิตใจของ เอฟ ซี ของพวกสีส้ม
ค่ะ
อืม
นะครับโอ้เลือกยังไงก็แพ้เลือกยังไงก็แพ้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเลยฉันเปลี่ยนใจไปเลือกคนที่ชนะดีกว่า
อืม
นะครับและความหลอนนี่นะครับถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันเหมือนกับมวยแพ้ทางนะครับหรือบอลแพ้ทาง
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเจอทีมนี้โอ้โหแพ้แน่นอนเจอทีมนี้แพ้แน่นอน
ขวัญเสียอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ขวัญเสีย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
อืม
สมรภูมิที่อุดรเนี่ยนายใหญ่ถึงต้องบดขยี้ให้หนักยิ่งชนะขาดเป็นสองเท่าตัวได้ยิ่งดี
อืม
นะครับ
อืม
นอกไปจากนั้นเนี่ยนะครับสนามเลือกตั้งที่อุดรเนี่ยนะครับบารมีทางการเมืองมันจะแผ่ไปถึงเลือกตั้งใหญ่รอบๆจังหวัดอุดรเนี่ยมีอีกหลายจังหวัด
อืม
อื
ค่ะ
สิ่งที่นายใหญ่จะต้องชนะให้ขาดก็เพื่ออะไรเพื่อไปบล็อกหรือว่าไปปรามนะครับ
ม
อืม
หรือว่าไปสกัดกั้นการเติบโตของพวกสีน้ำเงินที่ผมเคยเรียนไปแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะวันนี้พวกสีน้ำเงินเนี่ยในมุมของนายใหญ่คือเหิมเกริม นะครับมาขี่คอเอามือตบกระบาลอยู่ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับผลการเลือกตั้งที่อุดรเนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของนายใหญ่
อืม
นะครับถ้าเป็นช้างนะครับนายใหญ่เป็นช้างเนวินเป็นควานช้างกำลังขี่คออยู่วันนี้ช้างชื่อนายใหญ่กำลังต้องการจะสะบัดควานช้างให้ตกจากคอให้ได้
อื
อืม
นะครับเพราะนั้นผลการเลือกตั้งที่อุดรเนี่ยมีความหมายถึงสองความหมายในทางการเมืองเลยทีเดียว
ม
อ๋อค่ะ
คือเป็น
นะครับ
เป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะปูทางไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ปี
ใช่ครับ
เจ็ดศูนย์
ใช่ครับแล้วพอถัดจังหวัดถัดจากจังหวัดอุดรนะครับก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับรอบที่แล้วเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับน็อกสีแดงในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
อื
นะครับ
ม
นายใหญ่จะเดินอาจจะไปพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กรณีอบจเนี่ยก็เหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็เพื่อไปสำแดงแสนยานุภาพให้สีน้ำเงินเห็นว่าใครของแท้ใครของเทียม
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับจะไปทำลายล้างนะครับเวทมนต์คาถาของหมอผีเขมร นะครับถึงถึงถิ่นเลย
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมเรียนย้ำนะครับว่าในการที่นายใหญ่แสดงออกว่าขอโทษนะครับกูไม่กลัวใครทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งนะครับถ้าไม่แสดงออกแบบนี้พรรคเพื่อไทยก็ ก็ถูกถล่มเละเทะ
ค่ะ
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 นะครับสองนะครับเป็นการแสดงนะครับศักยภาพว่าในปีกอนุรักษ์นิยมฉันเป็นพรรคเดียวที่ขี่พวกสีส้มได้อย่างขาดลอย
อืม
แล้วก็สามเป็นการสกัดการเติบโตของพวกสีน้ำเงินด้วยและเป็นการสะบัดเนวินชิดชอบซึ่งขี่คออยู่เนี่ยให้ลงมาจากคอให้ได้นะครับ
แบบแบบนี้แปลว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยปมร้อนต่างๆที่หลายๆคนจับตาดูหรือมีความกังวลในมุมของอาจารย์คิดว่าทั้ง MOU สี่สิบสี่ หรือชั้น สิบสี่ ที่เขาจะมีการ
ครับ
เอ่อรื้อฟื้นกันหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยไม่สามารถทำอะไรในใหญ่ได้เลยถูกต้องไหมคะ
ครับผม คือเรื่อง MOU สี่สิบสี่ เนี่ยครับผมเรียนเลยนะครับว่านายใหญ่เนี่ยมีหลานเขยเนี่ยเป็นคนกัมพูชา นะครับ หลานเขยของนายใหญ่เนี่ยนะครับอ่าเป็นคู่สมรสของลูกสาวคนเล็กของท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับวันแต่งงานเนี่ยนายกปูนะครับยิ่งลักษณ์แล้วก็รองนายก อ่า กัมพูชาพลเอกเตียบันมาเป็นประธาน นะครับดังนั้น MOU สี่สิบสี่ นะครับนายใหญ่เนี่ยไม่มีถอยแล้วครับต้องเดินหน้าให้ได้ นะครับแล้วผมก็ได้แนะนำนายกนายน้อยไปแล้วนะครับว่าถ้าสังคมใจ คลางแคลงใจมากๆเนี่ยก็เอาเข้าสภาไปให้ถกเถียงกันเลยนะครับยี่สิบวันยี่สิบคืนเอาสองสภาเลยก็ได้มันจะได้จบๆไป
อืม ค่ะ
อืม
นะครับเพราะนั้น MOU สี่สี่สี่ เนี่ยนายใหญ่ไม่มีถอยเพราะอะไรครับ เพราะว่าพุงจะแตกครับถ้า MOU สี่สี่ สำเร็จนะครับต้องบอกเลยว่านายใหญ่พุงแตกแน่ๆนะครับแล้วจะไม่มีพรรคการเมืองปีกอนุรักษ์นิยมพรรคไหนเนี่ยจะมีทรัพยากรในการเลือกตั้งเท่ากับเพื่อไทยและนายใหญ่ในปี
อืม
เจ็ดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องชั้น สิบสี่ ผมเรียนย้ำนะครับว่า คนที่จะต้องเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่นายใหญ่ไงฮะคุณเก๋คุณอุ้ม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคนที่เดือดร้อนคือเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
จะเป็นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็เป็นผู้ที่รับผลของการกระทำแทน
ค่ะ
นะครับผมเรียนนะครับว่านายใหญ่เนี่ยเขาไม่โอบอุ้มดูดูแลเครือข่ายที่ทำงานให้เขามานานแล้วเสื้อแดงเขายังตัดทิ้งเลย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วผมเรียนนะครับว่ามีบุคคลอีกหลายคนนะครับติดคุกออกมาแล้วหลายท่านก็ยังติดอยู่ในคุกอยู่คนเหล่านี้นะครับก็ทำงานให้นายใหญ่มาแล้วทั้งนั้น
อืม
นะครับแล้ววันนี้นายใหญ่เขาเขาไม่สนใจหรอกครับนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยกรณีชั้นชั้นสิบสี่คนที่จะได้ผลกระทบเนี่ยก็คือ
เจ้าหน้าที่
คือ คือระดับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวนายใหญ่
อาจารย์แล้ว
นะครับโนโนสนโนแคร์ครับใครอยากแฉแฉไปครับผม
ค่ะ แล้ว แล้วอย่างนี้มันมันมันจะส่งผลกับความเชื่อมั่นในระหว่างที่ท่านเดินเกมในการเลือกตั้งท้องถิ่นไหมคะ
ครับไม่
การที่ไม่ได้เคลียร์ชั้นสิบสี่เนี่ยค่ะ
ไม่ส่งผลหรอกครับ ไม่ส่งผลหรอกครับเพราะว่าการเคลียร์เรื่องชั้นสิบสี่อย่างไรเสียนะครับผมเรียนเลยนะครับผลกระทบก็อยู่ที่ ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องปฏิบัติบกพร่องซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นายใหญ่บอกว่าไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับผมเลย นะครับเขาปฏิบัติไม่ถูกก็เป็นเรื่องของเขาคุณก็ไปลงโทษเขาไม่เกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
อืม
นะครับคือเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับผมคิดว่าเราต้องแยกเอาความ รู้สึกเอาออกนะครับเพราะเวลานายใหญ่เขามองเนี่ยเขาแยกความรู้สึกกับการต่อสู้ที่เป็นจริงเสมอ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเขาเอาความรู้สึกมาเจือปนแล้วก็ท่าทีเขาเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบนี้
อืม
และแน่นอนว่าถ้าเขาเอาความรู้สึก มาเจือปนเนี่ยนะครับทางการเมืองต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เดินต่อในฐานะผู้นำปีกอนุรักษ์นิยมไล่บทขยี้สีส้มไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ต้องเดินเดินหน้าเสียงดังขาแข็งแบบนี้แหละครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะคำถามสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายคือระ
อืม
ครับ
ระหว่างที่จะไปปราศัยในอนาคตเนี่ยค่ะมันมีอะไรที่คุณทักษิณจะต้องระมัดระวังในการสื่อสารออกไปไหมคะ
ครับ
อืม
ผมคิดว่า นายใหญ่ระมัดระวังเรื่อง กฎหมายเลือกตั้งนะครับที่เขาห้ามนะครับห้ามใส่ร้ายป้ายสีห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามนั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านเนี่ยคือท่านก็ระมัดระวังอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่คนเรามันก็มีเผลอได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับนายใหญ่เองเนี่ยนะครับก็ก็ชอบหลุดเผลอนะครับเพราะท่านเป็นคนสนุกกับการพูดไงและเวลาท่านพูดไม่มีใครเถียงไงนะครับเพราะนั้นก็ฝากเรียนนายใหญ่นะครับว่าไปปราศัยบนเวทีอุดรเนี่ยนะครับก็ดูกฎหมายเลือกตั้งให้เยอะครับนายใหญ่ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อาจารย์สั้นๆอีกนิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวจากชัยชนะจะกลายเป็นใบแดงแทนมันน่าเสียดายนะครับ
อ่า แต่ว่าตำแหน่งผู้ช่วยหาเสียงนี่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ ทำได้เนาะ
โอ้ยทำได้สบายครับไม่มีปัญหาหรอกครับใครๆก็ทำได้ก็ขอให้พรรคเขาตั้งแล้วกันนะครับ
อ่าอ่า
อืมโอเค
อืม
ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ